สำหรับวันนี้นะผมนะพี่หมีมาดูกระต่ายหน่อยครับตาราง Lucky Time เขาชี้มาที่นี่นะครับผมมาดูกันครับว่าวันนี้จะปังปุริเย่หรือเปล่านะครับผมท่านผู้ชมนะก็มาดูไปด้วยกันครับค่อยๆเล่นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ reset หนึ่งทีเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยครับแล้วเริ่มกันไปฮะ มาเอามาที่หกศูนย์ศูนย์ครับขอเริ่มต้นที่หนึ่งศูนย์เลขนี้พี่โดนใจฮะ ไปกันเรื่อยๆครับท่านผู้ชม ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะฮะ แล้วเปิดหัวมาได้ดีแบบนี้โดดไหมไม่โดดไม่เป็นไรครับปลอบใจไปก่อนโอเค คุยกันรู้เรื่องคุยกันยาวซัดกันไปไหลกันปุยฮะสองเจ็ดฮะก่อนโตฮะก่อนโตแต่ยังไม่ขออัพนะครับผมมันยังไม่ข้ามนะถ้าอัพไปมีสิทธิ์มีสิทธิ์จบไวฮะท่านผู้ชมอ่ารูปเกมมันยังไม่มานะครับผม ประมาณนั้นเลยนะฮะนะ แล้วดอกนี้ก็ไปกันเรื่อยๆครับ โอเคครับไปเรื่อยๆก็เมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย นิ่งกริบนะครับท่านผู้ชมใช้คำว่านิ่งกริบ มาดอกเดียวที่เหลือหลับในฮะ ไปกันต่อครับน้องชาย แล้วช็อตนี้โอ้โหสวยงามครับ มาไงไม่รู้แต่ที่รู้รู้รั่นนะผม เออมาไงไม่รู้แต่ที่รู้รู้รั่นนะครับผมดอกนี้ข้ามดอกนี้อัพได้นะดอกนี้อัพได้นะหนึ่งศูนย์สองห้าครับอัพขึ้นไปเลยฮะ จะได้มันกว่านี้สามศูนย์ไปครับไม่โดดไม่ว่าครับมีปลอบใจแบบนี้บ่อยๆพี่ชอบอยู่นะครับผมนะ โอเคครับหลังจากอัพมาครับผมก็เริ่มกลับมานิ่งอีกเหมือนเดิมนะครับตามสไตล์เขาเลยนะครับผม อือ ถามว่าอัพขึ้นมาดีไหมครับตอนนี้บอกเลยว่าไม่ดีฮะ โอเคแครอทเข้าหน่อยคอมโบมานิดนึง โอ้โห แล้วยังไงครับเนี่ย เจ็บไม่จำครับรากกันไปครับ แล้วดอกนี้ครับผมหลังจากนั้นโดดเข้าไปครับแปดตีโอ้โหสวยงามว่ะ อารามแปดพระรามแปดนะผมนะเออสวยงามพระรามแปดนะ ดอกนี้ดีหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ไม่เข้าแล้วเพื่อนจะเข้าก็เข้ามาหนึ่งห้าก็ไม่นับเหรอ ต้องห้าตัวนะกรอบทองต้องห้าตัวนะถึงจะเริ่มนับนะ เรียบร้อยครับ ความเกลือมันส่งกลิ่นมาแล้วนะ อะไรเนี่ย โอ้โห แล้วดอกนี้ท้ายพายุครับสามหกศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าครับโอ้โหมาดอกนี้ชื่นใจครับผม สามหกสี่ห้าตอนแรกนี่หมดหวังไปแล้วเนี่ยผม โหยังกลับมาอยู่ครับแบบนี้อัพเข้าไปเด้ ชอบก็จัดนะผมชอบก็จัดใส่ให้สุดนะผมไต่โดดตามตารางนะครับตามตารางมา มาดูกันตารางวันนี้จะสุดได้แค่ไหนแต่ตอนนี้ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วนะผู้ชมอ่าตอนนี้เป็นในทิศทางที่ดีแล้วนะ ครับผมก็ไปกันเรื่อยๆก่อนนะฮะ อืม นี่ครับสังเกตดูครับตอนอัพมันจะนิ่งๆไง เอาเอาเอาแล้วดอกนี้ยังไงดอกนี้ยังไงมาไหมมาไหมไม่เป็นไรครับปลอบใจอีกแล้วโอ้โห สวยว่ะ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์เนี่ยท่านผู้ชม ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ได้แย่เลยฮะ ไม่เข้าไม่ว่านะครับผมแต่มาแบบนี้บ่อยๆพี่ชอบนะฮะ โอ้โห โอ้โหดอกนี้ ดอกนี้เต็มตีนเตี่ยครับผมเตรียมมาเรียกเสียได้เลยฮะ โอ้โห สุดปังครับผมตายโดตารางรักกีฬาแม่งของแท้ฮะ โอ้เหมือนจะไม่มาไม่มาครับมาเต็มเครื่องครับรั่นเต็มจอกันไปฮะดอกนี้ อือหือ เผลอแป๊บเดียวครับ ดูดิดูเลขมันวิ่งดิสองหกสองห้าศูนย์สุดจัดประหลัดบอกครับผม พี่หมีบอกแล้วครับเต็มข้อฮะ โอ้โหมาช็อตนี้เกิดเลยครับผม ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมพอดีกว่าครับผมสุดแล้วสุดปอกแล้วไม่ถูต่อแน่เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วย